เปิดแถลงข่าวไปเมื่อวันก่อนอย่างยิ่งใหญ่และคึกคักสมกับเวทีสาวทรานระดับแถวหน้าของเมืองไทย กับเวที MissTransThailand 2024 Presented by Masterpiece Hospital ภายใต้คอนเซปต์ The Reflection ภาพสะท้อนของสาวทรานยุค 2024 ที่ไม่ใช่แค่เพศ แต่เป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมในทุกมิติ และเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ คุณหมอได้จัดเต็มอีกครั้งกับการประกวดสาวทราน 54 จังหวัด โดยได้ให้สาวทรานค่ะรักโลกประชันกึ๋นนำวัสดุเหลือใช้เนรมิตสู่ชุดไอเดียสุดจึ้งในการประกวดรอบ TRANSFORMER Who Will Be Your Hero และแถมยังต้องสร้างสรรค์ชุดแฟนซีที่สะท้อนความเป็นฮีโร่ของคุณ ซึ่งชุดของผู้เข้าประกวดนั้นนะคะ จะต้องทำด้วยวัสดุเหลือใช้ พร้อมแนะนำตัวด้วยลีลาและความปังในรูปแบบของคุณ ต่อสาธารณชน เป็นแคมเปญดีๆที่ร่วมกับทางสยามพิวัฒน์ค่ะ ที่ได้นำวัสดุเหลือใช้มามีส่วนร่วมในการรังสรรค์ชุดในครั้งนี้ ในรูปแบบที่ทันสมัย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งงานนี้ค่ะจัดที่ณลานพารากอนสยามพารากอนนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้เป็นในแคมเปญในธีม Transformer นะคะ เป็นหนึ่งในแคมเปญของ MissTransThailand 2024 นะคะ ซึ่งน้องๆ Miss Trans ปีนี้มีถึง 54 คนนะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้ ก็จะแต่งกายเป็นในแบบของบุคคลที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาในแคมเปญ Eco ด้วยก็คือเป็นเรื่องของการรีไซเคิลนะคะ เพราะฉะนั้นสาวทรานเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องความสวยหรือว่าความฮาแต่ว่ายังมีการทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย
แน่นอนที่สุดครับว่า สาวทรานทุกคนหรือว่าคนทุกคนอ่ะล้วนจะมีฮีโร่ในดวงใจ มันถึงเกิดคำว่า Transformer ขึ้นมา Transformer เป็นฮีโร่ของเรา เพราะฉะนั้นและเราโชคดีที่สุดก็คือเราได้ร่วมจับมือกับสยามพิวัฒน์สยามพารากอนนะครับ ให้พื้นที่เราและ Drag Bangkok ให้พื้นที่เราเนี่ยมาจัดแคมเปญนี้ร่วมกัน มันถือว่าเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้ว พวกเราชาวมิสทรานรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ ที่ได้มาปักหมุดตรงสยามพารากอนเนาะคุณหมอเนาะพี่มดพี่หนิงเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วน้องๆรู้สึกว่าน้องรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดคือได้มาเปิดเทศกาล
ครับ
ปลายมัน
Pride Month ที่นี่ด้วยแล้ววันนี้เราเป็นเวทีแรกที่ได้มาปักหมุดตรงนี้เป็นเวทีแรก
ใช่ ต้อง
ในแรก
เลยครับผม
ต้องใช่
ของปีเลย
อย่างที่บอก The Reflection คือคอนเซปต์ของปีนี้นะครับ The Reflection เนี่ยมันคืออยากให้น้องๆอ่ะ ก่อนหน้านี้น้องๆจะมองหาเป้าหมายตัวเอง แต่วันนี้อยากให้น้องๆได้กลับมาค้นหาตัวเอง ผ่านแคมเปญต่างๆ ที่เราให้ไปณวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่น้องได้แสดงศักยภาพตัวเองออกมาให้คนรับรู้และได้เห็น และก็เชื่อว่า EP แรกที่ผ่านไปโอ้โห เราเห็นตัวตนน้องสนุกมาก และวันนี้ก็จะสนุกเช่นกันเพราะแต่ละคนเตรียมชุดอย่างสุดๆมาเลยครับ
ถูกต้อง
และมันจะสะท้อนความสามารถของน้องข้างในได้ออกมาอย่างเต็มที่ครับ
บ้าง
วันนี้มีทั้งเรื่องของ
อืม
costume
อ่าฮะ
เรื่องของการ create และสุดท้ายก็คือ รักโลกไปด้วยกัน เราจะต้องนำวัสดุที่เป็นวัสดุเหลือใช้ และก็เอานำมาเป็นชุด แล้วก็มาแข่งขันกันทั้ง 3 ช่องคะแนนเนี่ยรวมกันแล้วก็จะหาผู้ชนะครับ หมุดหมายของเราก็คือเราต้องการให้มิสทรานของเราเนี่ยอยู่ในช่วงนี้ คุณหมอบอกเลยว่าคุณหมออยากจัดช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เราเฉลิมฉลองโดยปีนี้เป็นปีที่เรา
ครับ
celebrate of love ไปด้วยกัน เพราะเราสมรสเท่าเทียมกำลังผ่าน ซึ่งปีที่แล้วอ่ะพวกเราก็มาเรียกร้องกันเนาะพี่มดพี่หนิงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเรามาเดินร่วมกันไม่คิดไม่ฝันว่าปีนี้เราจะได้สมรสเท่าเทียมแล้ว
ได้ฉลองแล้ว ก็ดีใจมากนะคะที่อย่างน้อยเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสียงใหญ่เสียงหนึ่งเลยแหละที่มีส่วนในการผลักดันเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม ให้ผ่านซึ่งข่าวดีที่ทราบมาก็คือสิ้นปีนี้เราจะได้ใช้กฎหมายนี้กันแล้วนะคะเพราะนั้นความเท่าเทียมจะเกิดขึ้นในสังคมแล้วนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งในปีนี้ที่เราจะได้ทูเป็นหลักอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศการใช้คำนำหน้าในคำว่านางสาวหรือว่านายในกลุ่ม transgender ให้ตรงกับอัตลักษณ์ทางเพศนะคะจะเป็นการยิ่งเพิ่มความเท่าเทียมในสังคมอย่างแท้จริงนะคะก็ ต่อให้กฎหมายสมรสออกเนาะแต่ว่าปัญหาจริงๆของกลุ่มทรานก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พาสปอร์ตหรือใช้บัตรประชาชนนายไปรักษาพยาบาลในแผนกผู้ชายแต่ตัวเองร่างกายเป็นผู้หญิงหรือร่างกายเป็นผู้ชายแต่ต้องไปรักษาใน แผนกผู้หญิงนะคะนี่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่หรือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะก็ยังโดนตม.หลายๆประเทศเนี่ยใช้ว่าคำว่ากีดกันดีกว่านะคะได้แล้วก็แม้แต่เรื่องของ การทำงานหน้าที่การงานก็ยังถูกกีดกันในบางอาชีพอยู่เพราะฉะนั้นอุปสรรคตรงนี้มันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมความไม่เข้าใจเกิดขึ้นได้ในกลุ่มในสังคมเพราะฉะนั้นปีนี้นะคะอยากจะให้ร่วมกันนะเชียร์มิสทรานนะคะเราจะมาสนับสนุนนะคะแล้วก็ ใช้คำว่าขอเรียกร้องแล้วกันเนาะในเรื่องของการใช้คำนำหน้าที่ตรงกับอัตลักษณ์ของทางเพศของเราค่ะ
ใช่ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่น้องเต็มที่มากคือหลายหลายหลายคนแบบว่า อดหลับอดนอนเพื่อทำชุดแล้วก็เพื่อซ้อมในการ present นะครับพี่หนิงอยากเห็นวันนี้ ให้น้องๆทุกคนเต็มที่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ
อย่างที่รู้กันว่าเวทีมิสทรานนะคะ เรามีหลาย EP มากๆ และ EP เนี้ยเป็น EP ที่น้องๆ ก็ตั้งใจทำชุดกันแบบมากๆ อย่างเมื่อคืนเนี่ย บางคนไม่ได้นอนเลยตี 2ตี 3ยังนั่งทำชุดอยู่เลยนะคะ แต่ก็มารอลุ้นกันว่าน้องๆ จะ present ชุดออกมายังไงบ้างนะคะ
ทานไม่อ่อมค่ะอันนี้ยืนยันได้แล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนโยบายปีนี้เราก็เริ่มต้นด้วยคำว่าทานต้องไม่อ่อมนะคะต้องมีศักยภาพในทุกมิติให้เห็นนอกจากเรื่องของการ represent ตัวเองนะคะก็ยังมีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยโดยมาในธีม Eco ซึ่งใช้ 100% รีไซเคิลวัสดุ หมายถึงว่าวัสดุที่ย่อยสลายเองได้ โดยไม่ต้องผ่านการใช้ความร้อนในการทำให้มันสลายตัวนะคะ ดูซิว่าวันนี้น้องๆทรานของเราเนี่ยจะมาร่วมส่งเสริมในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยให้สังคมใบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมของโลกใบนี้มันดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย
โอเค ครับปีนี้ก็ตามสโลแกนนะครับว่าทานไม่อ่อมแน่นอนนะครับ แล้วก็ น้องๆในวันนี้ก็คือแต่ละคนจัดเต็มมากทุกคนนะครับ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทุกคนนะครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า ทานไม่อ่อมเหมือนกัน <laughs> เชื่อว่าปีนี้มันจะไม่อ่อม เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ EP แรกและ EP นี้ก็สนุก และหลังจากนี้มันก็จะสนุกยิ่งขึ้นจนถึงรอบ final เลยคือวันที่ 19ที่
ครับ
MCC Hall ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ บัตรจะขายในเร็วๆนี้จะบอกว่าปีนี้พี่มดพี่หนิงพี่หมอจัดเต็มมาก
ครับ ครับผม
ๆนะครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ
สยามพิวัตรเองนะคะก็มีประวัติอันยาวนานในเรื่องของการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็วันนี้เป็น EP ที่เน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็รู้สึกเราภูมิใจเพราะว่าสยามพิวัตรเองต้องเรียนว่าเราทำตั้งแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำเรื่องแฟชั่นวันนี้ MissTransThailand 2024 เนี่ยมา จับมือด้วยกันก็ทำให้ความแข็งแรงของการเป็น Miss Trans เนี่ยมี องค์กรที่สนับสนุนในเรื่องของการเวทีแสดงออกแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมกับแฟชั่นให้มาอยู่ร่วมกันได้ค่ะก็รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะสาเหตุที่ร่วมมือกับทาง Miss Trans เนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าสยามพิวัตรเองเราเป็นบริษัทที่พัฒนาในเรื่องของศูนย์การค้านะคะก็ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามสยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ศูนย์การค้าต่างๆตรงนี้จะเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่สำคัญในการที่จะเป็นเวทีแสดงออกให้กับ Miss Trans ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนในการประกวด Miss Trans ในวันนี้ก็จะทำให้เวทีนี้เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นที่สามารถที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกได้เพราะว่าเราเองเนี่ยเราเป็น global destination เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น global destination จะทำให้ Miss Trans ของเราเนี่ยก้าวไปสู่ในเวทีโลกได้อย่าง สั้นลงแล้วก็มั่นคงมากขึ้นค่ะรู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนนะคะว่าน้องๆทุกคนตัดเต็มมากจริงๆนะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยที่แอบดูเอาวัสดุที่เป็นวัสดุที่เราเรียกว่าขยะเนี่ยค่ะเอากลับมาพัฒนาให้มันเป็นวัสดุที่มีมูลค่าเพิ่มแล้วเป็น upcycling ขึ้นมาให้เป็นแฟชั่นแล้วก็เป็นเสื้อผ้าซึ่งสวยมากเดี๋ยวได้ถ้าดูในเวทีวันนี้จะเห็นว่าน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเพราะว่าทุกคนใช้หมดเลยนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าจริงๆวันนี้ก็เลยคิดว่าจะได้2เรื่องเรื่องแรกก็คือว่าทำให้คนตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเอาสิ่งที่เราคิดว่าไร้ค่าหรือขยะเนี่ยเอามาสร้างให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกสิ่งนึงก็คือว่าในเรื่องของแฟชั่นแฟชั่นไม่ได้เป็นผู้ร้ายที่จะทำให้สร้างขยะอย่างเดียวแต่แฟชั่นสามารถเป็นประโยชน์ในการเอาขยะมาทำเป็นแฟชั่นส่วนหนึ่งของแฟชั่นได้อะค่ะ
รู้สึกว่าการที่ได้มีการจัดประกวดครั้งนี้ครับมันเป็นการที่กระตุ้นในเรื่องของการอนุรักษ์ เกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์บวกกับชาว LGBTQ ครับคือเราก็รู้อยู่แล้วว่า กลุ่มเราครับมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ ถ้าบวกกับการอนุรักษ์ จะทำให้มันเป็นการผลักดันให้กับประเทศไทยเกิดซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นนะครับผม
ค่ะก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ที่ได้มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะคะ ก็จะเห็นว่าเวทีมิสทรานเนี่ยเป็นอะไรที่เปิดกว้างให้กับ เพศที่ 3 จริง ๆ แล้วก็เห็นศักยภาพของน้องๆ แต่ละคนนี่คือโอ้โหไม่แพ้เวทีระดับโลกเลยค่ะ
ของโป้งเองก็เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาเป็นกรรมการกับ Miss Trans นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วโป้งเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหว LGBT เรื่องสมรสเท่าเทียมหรือว่าเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศต่างๆ แล้วก็ทำขบวนบางกอกไพรด์ด้วย รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เป็นเวทีหนึ่งที่เราทำให้เราเห็นว่าในความเป็น transgender คนหนึ่งหรือว่าหลายๆ คนเนี่ยมันมี ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเยอะแยะมากมาย แล้วหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องแฟชั่นด้วยค่ะซึ่งมันกลับไปผนวกกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มันเชื่อมร้อยกันไปอะค่ะก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ชวนให้ทุกคนลองติดตามความสนุกครั้งนี้ดู
รู้สึกมาตลอดว่า trans community เป็นส่วนประกอบสำคัญ แล้วเป็นส่วนประกอบหลักของ LGBT community ด้วย ยิ่งได้มาร่วมเป็นกรรมการใน episode นี้ที่พูดเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรารู้สึกว่าเออเป็น episode หนึ่งที่มันเทรนด์มากๆนะ ตอนนี้คือเราไม่ได้แค่พูดเรื่องแค่แฟชั่นเราพูดเรื่อง sustain ด้วย แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าอย่างที่กรรมการหลาย ๆ ท่านบอกว่า LGBT โดยเฉพาะ trans มี creativity สูงมากๆ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเมื่อ creativity มาพบเจอกับความตระหนักถึงเรื่องของความรักโลก จะเกิดเป็นนวัตกรรมอะไรบ้างในมุมของเรื่องของความงาม ก็วันนี้เดี๋ยวได้รู้กันครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะที่มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการในวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีมากที่มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะก็มองว่าวัสดุเหลือใช้ต่างๆรอบๆตัวเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นของใช้หรืออลูมิเนียมหรือว่าพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าเราใช้กันอย่างเกินความพอดีหรือว่าใช้อย่างปริมาณมหาศาลเนี่ยต่างสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะถ้าเกิดได้นำมาจัดทำเป็นชุด รีไซเคิลต่างๆขึ้นมาค่ะก็เป็นการแสดงออกในแง่ของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มองว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดอายุเท่าไหร่หรือว่าเพศใดก็ตามเราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองค่ะ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางกองมิสทรานนะครับ ซึ่งวันนี้เราทุกคนได้ทราบแล้วว่ามันเป็น EP ที่ เรานำวัสดุต่างๆ มาคัดสรรมาบรรจงแต่งให้เป็นสิ่งที่สวยงาม ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าน้องๆจะมีความคิดสร้างสรรค์ และจะนำผลงานต่างๆเนี่ยไปสู่สายตาของทุกท่านได้อย่างไร และในนามของฉัตรคอสเมติก ขอขอบคุณทางกองและขอบคุณที่ให้ฉัตรได้ไปสนับสนุนในส่วนของเครื่องสำอางและการกิจกรรมต่างๆ ด้วยดีมาตลอดมาขอบคุณครับ
ก็ถือว่า EP 2 รอบนี้นะคะ เราใช้ชื่อว่า transformation นะคะ ก็ถือว่าทำให้มิสทรานทุกคนเนี่ยมีโอกาสแสดงเอกลักษณ์ของตัวเองในเรื่องของการมีส่วนร่วมหรือร่วมในการรณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลโลกใบนี้ เป็นหน้าที่ของทุกคนจริงๆ แล้วก็วันนี้มิสทรานเองเนี่ยทุกๆคนก็จะมา เป็นกระบอกเสียงนะคะหรือเป็นต้นแบบในการที่จะบอกทุกคนว่าขยะหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นขยะหรือสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าเนี่ยมันสามารถกลับมามีคุณค่าได้เพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนวิธีมองให้มันมี value มากขึ้นมันเหมือนกับเรื่องของเพศที่3ที่เราพูดถึงวันนี้ที่จะเรื่องของเทศกาลของ Pride Month ในเดือนนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมีคุณค่ามี value ในตัวเองก็อยากให้ทุกคนมองว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยค่ะมีคุณค่าและมี value ในตัวเองเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะมองและจะหยิบไปใช้ยังไงให้สมบูรณ์มากที่สุดเพราะฉะนั้นการประกวดมิสทรานในวันนี้นะคะ EP 2 ก็อยากจะให้ทุกคนอดใจรอแล้วก็ให้ การสนับสนุนน้องๆทุกคนที่มีความตั้งใจในการที่จะแสดงออกในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมในวันนี้ด้วยค่ะ